สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อเนาะสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ <coughs> เบิ่งว่าไปสาวให้กับข้าวสมัครทักแข่งป้าจ่อย ฮะ พาขึ้นมากินแล้วพาบูดอับจัก บ้านคลาม อืม อ้าวหากระตื่นนอนกะ ง่วงไหมแท้ อีหละเป่าผมว่าแม่เป่าให้แล้วแล้วเห็นแล้วอู้บ่ลูกบ่ อู้ เห็นแล้ว ตักของให้น้องหน่อยนึงเด้แล้วก็หวดไปแล้ว ใช้ดอกใช้ อ่ะตัวนี้อ่ะอ่ะตัวอันนี้อ่ะ
น้องวัฒนาก็ต้องตื่นเลย
เขาติ เขาพัฒนา เบิ่งหาข้างหน้ามันบ่ มันบ่ปกหูปกหาง เฮ้อเฮ้อเฮ้อทุจ้าละบ่ทุจ้าละบ่ทุจ้าหรือยัง ทุจ้าละบ่ อีหละทุจ้าหรือยังโด ทุจ้าหรือยัง งามแท้ลูกสาวไผเด้คืองามแท้ โอ้ยงามแท้ อ่ะทุจ้าเลยลูกทุจ้าเลยอาจ้างามเลย ทุจ้าเบิ่งแม่เป่าแล้วแล้วก็สิเก็บเงิน ทุกจ้า ไปกินข้าวบ่กินข้าวบ่ลูกบ่ อยู่เพื่อนน้ำพาเลยแม่ไปซื้อน้ำเด้อ ลูกไปแล้วซื้อหยังก็บ่ได้ คืนนี้ก็อุ้มหมดคืน พ่อก็บ่ไป กอไก่ครับลูกกอไก่ เอายกกอไก่ นั่งถ่าเด้อ นั่งนั่งเมืองปลาลุงเด้อ แม่สิไปล้างมือมากินข้าว ให้ยังนะ ตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงอ่ะเต้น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 แม่มึงเอ้ยบิวพ่อนะลูกเอ้ยบิวนะ ให้เอ้ยผ้ามึงเนี่ยเอ้ยบิวแล้วพ่ออะไรแล้วพ่องามบ่ แล้วพ่ออะไรแล้วยืนพ่ออะไรแล้วเห็ดอะไรแล้วเห็ดอะไรเอาพ่อให้มึงเออเราเห็ดสันบ่เออเอ้ยบิวเลยสาวเอ้ยบิวเลย เอ้ยบิวเลยแล้วเห็ดอะไรเอ้ยบิว บ้านนาพ่อนะ อ่ะแบบกินข้าวแบบกินข้าวไป ไปไปกินไปกินปลาไป เบิ่งแม่ไปล้างมือก่อนเด้อแม่ไปล้างมือก่อนเด้อเดี๋ยวแม่ป้อนปลาเด้อ กินข้าวเด้อปลาลุง กับข้าวกัน ปลาโคเรียปลาตัวเดียวโคโด
ลากเอาเด้อ อู้สวยงามแท้เฮ้ยนี่เฮ้ย บ่หืมหืม
มา จ่อยสิป้อน บัดนากันนะ เฮ้ย อืม อืบอืม
ตามพี่อ้ายเลยพี่อ้ายเลยมานั่งบ่นั่งบ่นั่ง
นั่งมันนะใช่ละ ใช่ละ คือเอาถ้วยมาแบ่งเอาให้น้อง ไม่ได้ลาบได้
บ่ได้เอาขึ้นมา เล่นน่ะเนาะ มือถือนี่แหละ ต้องเอา
มีน้ำมันบ่ น้ำนัวอยู่บ่
นั่นละ นัวอยู่
<laughs> น้ำละละ
มีน้ำจะมีนัว
หาปลามาเด้อปลาลุงเอ้ย
โอ้ ย
บอนมัดงาก่อน ทำปลา แซ่บบ่ลูกกินข้าวกับปลาแซ่บบ่ เริ่มกินแล้วพี่น้องแบบนี้เนาะปลาก็เริ่มกินไก่ก็เริ่มกินแล้วเมื่อก่อนกินแต่ไข่
จางระวังเกี่ยวตัวนี้กันเด็ก
เจียวขี้ปลาบ่ เอามาเอาเอา ยังยังบวชบ่ ยังบวชบ่ เกี่ยวไหม อ่ะเกี่ยวไหม งาม โอ้ย ใจเย็นบ่เฮ็ดลูกแหละ
แซ่บปะคะ แซ่บปะแซ่บ
แม่กันนั่งมากได้ บ่รู้ว่าแม่สิใส่ปลาให้ให้หลานสิให้เอื้อยลาด น้ำจิ้มนี่
สุกอยู่บ่
ก็ก็ก็ฮ้อนเด้
สุกอยู่บ่คะ
เอาต้มมาท้อง
สุกอยู่บ่ สุกอยู่เนาะ ก็ฮ้อนอยู่ ข้าวออกเลยค่ะ
อันนี้ออก
เอามา เอามาเอามา
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งแม่ฮะ อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงอีก
แซ่บอยู่บ่เชียว
จักได้ยังบ่ได้กิน
ไปแล้วยังไม่กิน กินแล้วหายังบ่กินยังเลย
กิน กินเหรอได้ซิม
ถกใช้เบิดนั่นค่ะ ถกใช้เบิดเลย
บ่นะ
เหลือแม่กินลูกชิ้นนี่
มันสิห้ายังสมบอก
ยัง
ชิ้น ปิ้งก็ได้นะ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นบ่ ลูกชิ้นนะลูกชิ้นไก่มันนะฮะอาจีเบิดเลย
ไปบ่
อืม
ง่าบวงเขาไปเอานอกค่ะ
อันนี้มันจะเอาแล้ว มันจังเขาเนื้อขนังวะเขาจะอยู่มือครับ
อะไรวะ มื้อกินข้าวเหนียวมื้อกินข้าวเจ้าวาสนา
เขาเล่ายังอยู่เลย
ส่วนมากเพิ่นกินข้าวเหนียวแล้วเพิ่นสิ นอนเฮิงเฮิง กินข้าวเจ้าข้าวเดียวตื่นนะ หิวแล้วแต่มือ
สมเลยเนาะ
กินแล้วจะชอบ
เขาคักเลย มันสิกัน
กินข้าวแล้วปลาเอ้ย
สิก็เป็นตัวแซ่บอยู่แล้วเนาะ
กินข้าวกัน เดี๋ยวพ่อพ่อเพิ่นมากินข้าว
เรายังอาบน้ำอยู่มาพี่มาพี่
พอบุญจะเป็นยังไงป้าแล้วมั้ง มาไหมล่ะ มันตัวเฮ็ดลูกชิ้นขายเฮ็ดแจ่วอ่ะ ได้ขายรถ
แซ่บบ่
แล้ว ซื้อผักกะหล่ำหัวหนึ่ง เอาไว้ มันผักมันกับลูกชิ้น ไม่ขาย
พี่น้องขายผมมีพี่น้อง
เอาเลยเยอะ
ไม่ได้ห่อข้าวต้มบ่
เย็น
อืม
เย็นตั้งไว้ไหน นั่นน่ะ
แค่ไป เวลาเขากินกับลูกชิ้นนั่นเขาหนึ่งหรือว่าเขาย่าง
มันส้มหวานๆเนาะ
เขาหนึ่งเอาก็ได้เนาะเตาก็ไม่ อันชึ่งนะ
มาเร็วมาเร็ว มาชนะเอ้ย
มากินไหมลูกข้าวอ่ะ
จ้ะ
แม่ไปหลับบ้านไอ้นี่
ปะไป ปะ
มาเฮ้ย
มาแม่
ไปซื้อน้ำบ่
อืม
ไปซื้อน้ำบ่
ไปซื้อน้ำ น้ำกินบ่ล่ะ
เอาสิอายเราสิไปจังโมงค่ะ
แล้ว ทำงงกับยายแล้วนะซื้อน้ำให้ก่อน
ไปงานมากเลย
อืมห้องที่ไปเป็นอาทิตย์มึงละ เห็นมาว่าบุญชอยมันจะไปอ่ะ เป็นเดือน
ไป
เราบุญชอยแล้ววะ
มาล็อก
เออไปจี้อะไร เอาหากลับมา
ทีนี้เขียนอุ้ม อุ้มลูกอยู่
เพราะมื้อนั้นเราเห็นไปนะซอน
เราหากลับมาเมื่อนั้นแล้ว
หิวเครื่องหิวของ บ่เคยเฮาว่ามาแต่ไสนี่
ออกไหมลูก ออกก่อน
เราสิไปไสนี่
ออกก่อน
บ่ได้ถาม
ออกก่อน
เราหากลับมา มาไม่ลูกกินข้าวกัน
ไป
มีสมให้เราเนาะ
เจ็บมากเลย หวาน นะ ไป อืมกินข้าวกินข้าว อืม
มากินไหมลูกมากินไหม
มา กินข้าวก่อน กินอะไรอ่ะ
ปลาหนึ่ง
หืม
ปลาหนึ่งมาว่าง
กินปลาป่ะ อ่า ตื่นมากินข้าวเลยมากินข้าวเลย
จ้า
อ่ะ
คือบ่เอาที่ลง
ไม่ของ
ว่าอยากกินมัน
เนี่ยเกี๊ยวขี้เห็นบ่
แม่น
ยกหายฉันหน่อยเหรอคะคนบ่เห็นหน้าอ่ะ
แกงอยู่ก็เลยนะ
อืม
พอเราไปหน้าแม่แล้วได้ขายข้าวไว้มา
อืม
เนาะ ใครบอกว่าเราไปหน้าเขาไปขายข้าวไว้
เอาว่าไข่นะ
อืม
เฮ็ดอยู่ได้เฮาน่ะขี่ก็บ่เป็น
อืม
จีก็บ่เป็นติ
ขายก็บ่เป็นแล้ว
เหมือนไปซื้อบ่บ้าน
ขายสิเป็นอยู่บ่ มาเฒ่า
อืม
ให้ไปขายสิเป็นอยู่บ่
อะไรเนาะ
ขายเขา
แต่มันได้
แม่ไปสีไม่ได้แบบผ้าผ้า เอาความจริงมาเบาดินนะบัดนี้เนาะ ต่อยมึงเลย
อืม ของแม่งเนี่ย
คมอยู่
ตีแตกวะ
บ่มันมันมันแข็ง
ข้าวไหมลูก มากินมากินปลาไหม
เร็วไปเลย แม่ไปป้าไอ้ดิ
มามา โอ้
แซ่บอยู่แล้วมันสมตะทอง
อืม
มาสมตะทองค่ะ
ต้มหมูอ่ะ
สมสีหัว
มึงงัดเอาบ่เขา
สมควร
ฮะ
มึงงัดเอาบ่เขา
เอาบ่ล่ะ
เอาก็พี่จะเจอแก้วขี่ปลานี่นะมัน
บ่ อืม
ยามากอกกับบ่แซ่จะมาออกจากเพื่อนแล้ว
อืม โอ้กินหลายคนเนาะ
รู้ว่าหากินยังกับบ่แซ่ เอาดูอ่ะ เก็บอิ่มนะบ่
มีเพื่อนกิน กินหน่อยคน
เขากำนะท่านดังตู้เย็นอ่ะ ห้องแบ่งให้กุ้มขึ้น
อืม
อันหนึ่งครับ อันนี้หนึ่งมึงนะ
นี่เข่งแท้
อืม
ซื้อเอาบอก
อืม เขากำไม่พลาด มันนั่งขายอยู่วันหน้ารถสิ่งเลย
มาขายไกลแล้ว
อืมก็พูดมาถ่ายมา
บุญมันท่าบ่ที่ผู้แดนบ่เห็นบ่นาทางเขาบุญ
คืนนี้เห็นไหมน้องนะเมื่อคืนนี่
เห็นแล้ว
เห็นไหมบ่
อืมแม่น้องเสือแม่น้องเนี่ย น้องทอง
เอาบ่เห็น
ถ่ายรูปนะ
เบาที่เต้ถ่ายรูปมันอยู่
กันถ่าย
ขาวอ่ะ
ถ่ายอยู่
เดี๋ยวจ้าใกล้ไปแล้วแล้ว เนาะ ย่านเป็นเสาไฟแล้วมีด้านเอา
มันเป็นทานที่
ดำเลยจ้ะ น้ำมันชงให้อ้วนอยู่
แม่น้องก็เจ้ เห็นอันอ้ำพัชรภา
เห็นบ่สาวสาวพร
อืมอืมแต่พอมาส
มือมือหนังอะ
ได้ยินเขาว่าอยู่สะพอสะพออยู่แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้แนมเบิ่งนะ
ถ้าอ้ำเลยเออ
เดี๋ยวพ่อ
ยังวะ แต่พ่อเนี่ยชาว จะนุ่นใช่ไหมวะ <laughs> ตีนแต่พ่อจ้ะ
เราไปมา เราคาหน่อยว่า
อ๋อมือ
อุ้มมานะแล้วอุ้มมาด้วย
อุ้มมา
มือ
แต่คุยกับปูแล้วยังอุ้มไม่ได้ เนาะ
มือวันที่หนึ่งเลย คือว่าเห็นในไทย
เออได้ยินเขาว่าเลยได้ยินอยู่เขาว่าสะพอสะพอสะพออยู่แต่ว่าบ่ได้แนมเบิ่งบ่ได้หาแนมเบิ่ง
สดเลย
หนาวเนาะมื้อน่ะ หนาว ไปเดียว
เมื่อคืนนี่รถไฟพาวาสนาขี่ยังมาก ให้เดียว
ไปเดียวแล้วมึงถ่ายบ่
คมเป็นผักกระดำ
เนาะ
ผมบอก
บดน้ำเนาะ
อืมบ้างกระดามเขากำ
บูดบ่
หน้ามาเลยเอาบ้างคาล้ำกำ
ยัง เอา
ยังไม่ได้
เอา
เขาอยู่
ชื่อเราถามแม่กันนะ
อันนี้
ประมาณวางหรือสองเพื่อน
ให้มันเกลือ
ตัว
เรามาตอนเช้าแล้ว หน้าพาพาเราไปบุญวันที่สองพันว่า
บอก
แล้วก็เราก็กลับมา
อืม เข้าไปมุ่งไปบุญ
ต้องมุ่งค่ะ
เออบ่ได้เบิ่ง
ไปรถไฟ
แต่แจ็คเยอะวันละยืมมา กี่ว่าถ้าอันทองมาไม่ได้สีพาเราไปวะ เราไปอยากไปวะ
เพื่อเข้ามา
น่าจะไปมีกี่
สองสามโมง
ไปเห็นแดน ติดเบียดเด้เด้อเด้เด้อและ คือใครมาตอนร้านมาทำหน่วย อายงเกิน
เราสิออกมาได้เราย่างเขาไปซื้ออีกได้ โอ้เขาไปซื้อไข่บ่ได้ไข่
อิ่มแล้วบ่วาดอิ่มแล้วบ่กินข้าวนะ
เนี่ยมันมันอยาก
คือมาแล้วแหละ
จบงานแล้วพี่น้อง เดินทางครับผม อ่า
ว่าจะนั่งที่ไปตลาดบ่ ที่จะอยู่นำกันบ่
รวมหน้าผ้าบ่ไปอ่ะ
แม่เพิ่นบ่ได้ไป
ไปแม่มูสิอยู่ชื่อ
วัฒนะ
ไปฮะไปฮอดนี่กยาเลย เข้าตลาดนี่
บ่บ่เข้าก็ได้ หอดมินิมาร์ทนั่นแหละ ซื้อน้ำยาซักพงซักผ้าฮะ
นวัตนา
แซ่บบ่พอ
อิ่มไหม
นวัตนากระดิ่งกุ้งไก่เนาะมันนี่เนาะ
ตื่นมากินข้าวแล้วมันอิ่มดิ ตุ้งไก่เลย
แล้วก็สิแล้ว
กุ้งไก่นี่น่ะโอคูณน่ะ
คุณตั้งเลย
นกกระทะนะ
คุณตั้งเลย
เพิ่นก็ขายออกมาข้างนอกพี่เล่นน้องเฮ้ย
เจ้าเตรียมยาก
เออข้างนอกจ้ะแถวกบคูณเนี่ย จะได้เลิกคุณจ้ะ
แซ่บอยู่กินแต่เช้าครับ
นวัตนา
เนาะ
นวัตนาตากระตุ้น
เฮ็ดอยู่เลยเช้า
กินข้าวมันกินแต่เช้ามันไม่แซ่บ
ออกไปเศร้าบ่เดี๋ยวนี้นะ
เก้าโมงเลยได้
บ้านเมืองหมู่กินแต่หกโมงพุ่น
เอ้าตื่นมากินข้าวอะ
ไปวัดหาได้ ไปนกกระทาน
วัตนาเอ้ย น้องลงมาอีกแล้ว นี่ เอาลงมา
เราไม่ได้ไปเฮ้ย
ลงมานี่ลงมานี่
เราไม่ได้ไปเฮ้ย
ลงมาไปเฮ้ย
อืม ปลาหนึ่งน้ำ เจียวแซ่บเฮ็ดเอง
น้องวัตนาเอ้ยเมื่อกี้กูกูปะ
น้องสาวเพิ่นเคยอยู่ร้านอาหาร ประเทศน้ำแจว ลาดปลาเลย กับข้าวนี้เพิ่นเฮ็ดนี่แซ่บอยู่
เขาว่าว่าคือผูกกันบักหน่อย
อิ่มมาพอติอิ่มมาพอ
อืมอิ่ม
อันนางกันนั่นได้
ปลาหนึ่ง
นางกัน
มักนาว
เราไอ้ที่ไหนนะตีกัน บัดเราเลยถูกออกมาได้เลยแต่กี้ว่าเลยแหละ แล้วพอน้องอันไหน
อย่ากลุ่มน้องอย่ากลุ่มน้อง
ป้าไปดิ่งกุ้งไก่ป้าไปดิ่งกุ้งไก่เพื่อนบุญป้า
ไปดินสไลเลอร์เลยสิดอกมังปะโท <laughs> อย่านะมึงแน่น้องบอกอย่านะ
มีแน่ดิ
<laughs>
เบิ้ง เบิ้งมาไม่ได้บัตรอันนั้นนะเราวิธี วิธีคน
ตัวอยากไปนอนน้ำเขา
อืม อืม
เอาหัว
เตาตามเลย เจิดไปคือปลาแท้นี่เนาะ
เจอคือนก เจอคือนกแอนแท้
บอกมาเอาเมียเลยไม่ได้จะไปเชื่อเมียน่ะ ไม่ได้
อืมขนาดเพิ่นว่าอิ่มได้นี่
จับนะ ไม่ได้เอามาเชื่อเมียได้เขาเรียน
กินน้ำ
ว่าแล้ว
ข่าวลาวซื้อปลามาหนึ่งแบบนี้บ่น้อยเนาะข่าวดาวอยู่กระตุกมานี่ เนาะ
เสือนั่นเนาะอันอันยัง ไพ่อันนั้นได้หอยตามตูบเลย
ถ้าเก้าพันเลย
อ้อมอ้อมอ้อมตูบ
สิบเมตรเลย
อยู่ไส
น้ำออนไลน์
อ้อมอ้อมตูบเลยเลยอันเป็นดาวเป็นเดือนมันเลย
อืม
ทำเรื่องเนาะโอ้ยถ่ายรูปงามค่ะ
อันตัวเป็นดอกปุ้มมันทีอันนั้นน่ะ
ตัวเป็นดาวเลยจ้ะ
ตัวเป็นดาวจักไหลลืมเบิ่ง
เจ้าเก้าพันมันจักแม่นนะ
สิบเมตร
นี่แม่
มาเด้อมาเด้อ
ของเฮามันต้องเศร้า
ข้าวสอง
ข้างละสิบ
ข้าวสองอัน
ข้างละสิบ
พอแล้วอีแบบเก็บมา
ฮ่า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 
เก็บแม่นางทอง
ครีมทาผิวกันไปแล้วฮะ
เดี๋ยวไปเชื่อแม่นี่หานะ
อยากทาบ่อยากทาบ่ อยากทาบ่ เก็บแม่นให้น้องซะเออตัวนั้นน่ะ เนี่ยที่เธอกินอีก บ่ เราอยากทาบ่ อยากทาครีมบ่ลูกบ่ ของลูกได้ซะ ให้แม่บ่เอาไปรักของเขามาให้แม่บ่ อย่าเฮียนเฮ็ดได้นั่น
เฮ้ยอย่าเสื่องไว้นะเฮ้ยอย่าเสื่องไว้นะ
อ่าอิ่มแล้ววาสนาเอ้ยเฮ็ดเล่นก็พอแล้ว
มามาแม่แม่สิมึงเนี่ยมามาเอามาพี่ลูกมาพี่เอามาพี่ มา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  มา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  มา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 
ท้องต่อ
มาพี่ลูกมาพี่ อยู่น้ำเอ้ยผ้าเริ่มแม่ไปซื้อน้ำก่อนเลยลูกเด้อ เด้อเดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาต้อนเด้อ เด้อ เด้อลูกเด้อ ลูกไปแล้วมันสิดึงกันง่ายๆง่ายๆอ้าเต้นใส่แบนลูกข่อยอ้าตัว อ้าตัว เต้นใส่แบนเชื่อ มึงแน่
ว้าจ้าเอ๋วะ จ้าเอ๋ตัวเองวะ
พูดไปเต้นบอลมันแปลนพูดลูกปะ โอเคสนอพี่น้องป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงสนิก่อนขอบคุญกับคุณหลายๆเด้อป้าลุงเขามารับชมวาสนาเด้อโดยที่ปรากฏขามโฆษณาคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี
วาสนา